เราในช่องฟ้าดีวายนะคะวันนี้ฟ้าก็มาถ่ายทำที่ห้องของเพื่อนนะคะ วันนี้นะคะฟ้าจะมาแจ้งข่าวเกี่ยวกับการรับคำท้านะคะ ฟ้าก็จะรับคำท้านะคะ ของทุกคนนะคะที่ท้ามานะคะ ทุกคนอยากท้าอะไรนะคะ ก็ให้คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ ให้ทำอะไรนะ อยากให้ฟ้าทำอะไร
ขอท้าต่อในคลิปเลยนะคะก็คือ การตัดสกูชี่ที่ชอบที่สุดนะคะ ไม่มีการท้าต่อนะคะ แต่ถ้าเกิดเขาไม่ทำนะคะ ให้กินพริกเพียงแค่1เม็ดสีแดงเท่านั้นนะคะ ย้ำสีแดงเท่านั้นค่ะแค่นี้ค่ะ
โอเคค่ะถ้า เราไม่รับคำท้านะคะ ก็ต้องกินพริกเหรอ ถ้าเราไม่กินล่ะคะ
ก็ ต้องกินแหละค่ะ มันก็บอกไม่ได้นะคะ เป็นคำท้ามาแล้ว
โอเคนะคะ เราก็จะกลับไปรับคำท้านะคะ ก็ขอบคุณคนที่ท้ามาด้วยนะคะ ก็คือนี่เลยค่ะ
ไม่เป็นไรค่ะ เต็มใจมากๆค่ะ
<laughs>
ไม่รับคำท้าก็ไม่เป็นไรกินพริกก็ได้นะคะ อยากเห็น
ไม่เป็นไรค่ะ โอเคค่ะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะ อยากท้าอะไรนะคะ ก็ให้คอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ สำหรับคลิปนี้ฟ้าไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ แล้วก็กดแชร์ กด subscribe ด้วยค่ะ บ๊ายบาย บายกล้องเลยค่ะเพื่อน